สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูกวักมรกตที่กิกกี้ปลูกไว้ที่บ้านค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้มีการผสมดินปลูกแบบว่า นู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะ ซึ่งวันนี้กิกกี้จะพาทุกคนมาสำรวจค่ะ ว่าผลที่ได้ต้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็นอีกกระถางที่เราไปวางไว้ที่ใต้ต้นก้ามปูค่ะเพิ่งไปเจอมานะคะ ทุกคนก็เลย เอามา เช็ค รากแล้วก็มาดูว่าทำไมต้นเล็กจังเลยนะคะ ลำต้นเล็กแต่เรียวสูงยาว เนื่องจากว่าวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ทุกคนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแบบหาแสงนะคะ ยืดตัวหาแสงประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้แบบลำต้นแบบเรียวเล็กยาวแบบนี้นะคะ ซึ่ง จากการประเมินการปลูกของตัวเองนะคะ ก็ไม่ผ่านนะคะกิกกี้ให้คะแนนไม่ผ่านเลยค่ะ เพราะว่า นอกจาก ลำต้นจะเล็กนะคะ ใบก็ค่อนข้างเล็กด้วยค่ะ จะมีข้อดีก็คือ เรื่องความสูงนี่แหละค่ะทุกคนสูงยาวเลยนะคะ ก็อย่างที่กิกกี้บอกนะคะ ก็น่าจะเกี่ยวกับการวางไว้ตำแหน่งที่แสงน้อยนะคะทำให้ต้นนี้ต้องยืดตัวหาแสงค่ะ ซึ่งระบบรากเนี่ยก็โอเคนะคะทุกคน แต่ระบบรากดีแต่ไม่ได้ทำให้ต้นใหญ่ใบโต เพราะว่าต้นยังเล็ก ใบก็เล็กด้วยค่ะ มาดูรากกันนะคะทุกคน หัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่มากๆเลยนะคะ มาดูว่า ดินเป็นอย่างไรบ้าง เช็คดินนะคะ นี่คือดินที่เราเกิดจากการผสมก่อนหน้านี้นะคะ ดูทุกคนดูมีตะขาบด้วยค่ะ มีตะขาบอยู่ในกระถาง นั่นก็หมายความว่า กระถางนี้นะคะ เราปลูกมานานมากแล้วก็จุดที่เราวางไว้ก็ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย วันนี้นะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยน วัสดุปลูกใหม่นะคะ วัสดุปลูกใหม่ เพราะว่า เราอยากจะได้กวักมรกตที่แบบต้นอวบๆต้นใหญ่ๆใบโตๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเทียบอายุของการปลูกเนี่ย ต้นนี้ก็ ปีกว่าๆแล้วนะคะทุกคน ปีกว่าๆประมาณปี7เดือนนี่แหละค่ะ รากใหญ่หัวใหญ่แต่ต้นไม่โอเคนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะทำภารกิจ เร่งต้นใหม่นะคะ วิธีการกิกกี้ก็ใช้วิธีการเร่งต้นใหม่ด้วยการเฉือนบริเวณโคนต้นแบบนี้นะคะทุกคน เฉือนบริเวณโคนต้นนะคะ เพื่อให้ได้ต้นใหม่แบบนี้นะคะ นี่คือเทคนิคการเร่งต้นใหม่จากสูตรกิกกี้นี่แหละค่ะ นอกจากจะมีสูตรดินปลูกนะคะ ก็ยังมีเทคนิควิธีเล็กๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ก็จะทำให้เรามีต้นแบบหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ มียอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นการเร่งอีกวิธีหนึ่งนะคะ ได้ผลมากๆเลยค่ะ กิกกี้ก็ กำลังใช้กระถางอื่น หมายถึงว่ากำลังทดลองใช้ในกระถางอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากเร่งแล้วก็หวังผลด้วยส่วนกระถางนี้ยังไม่ได้มีการเฉือนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้กำลังนับใบก่อนนะคะ จะเช็คนับใบก่อน ถ้าใบไหนมีก้านไหนมี 19 ใบ 21 ใบ 23 ใบก็จะเก็บไว้ก่อน ก็จะเอาใบอื่นก่อนนะคะ นี่คือลำต้นนะคะ ทุกคนที่เกิดจากการที่เราใช้วัสดุดินปลูกที่เป็นดินแกบขี้ไก่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ต้นจะใหญ่ ใบจะสวย ใบแข็งแรง ต้นแข็งแรงนะคะ ดินที่เราใช้เราก็ใช้ดินสูตรปลูกนะคะ ที่เป็นสูตรเฉพาะของดินสูตรของอิกกี้ค่ะ นี่คือดินแกบขี้ไก่ที่เราได้จากชุมชนในหมู่บ้านของเรานะคะ เราก็เอามาใช้กับกวักมรกตค่ะ ซึ่งผลที่ได้ต้นใหญ่ ใบโต แล้วก็เจริญเติบโตเร็วมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อย่ามองข้ามนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ถ้าอยากได้ต้นสวยๆแบบนี้นะคะ มีต้นลูกแบบเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ ต้นแม่ก็มีลำต้นที่ใหญ่ต้นโตใบสวย ใบใหญ่ด้วย เราก็ต้องใช้ ดินปลูกสูตรนี้ดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะทุกคน วันนี้นะคะ กิกกี้ก็อยากจะได้แบบนี้ละค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยต้นที่กิกกี้ได้ไปเจออยู่ข้างบ้านก็จะเอามาปลูกใหม่ เปลี่ยนดินปลูกใหม่ค่ะ และนี่ก็เป็นผลของการดูแลกวักมรกตด้วยสูตรที่ เรา ได้เรียนรู้นะคะแบบใหม่ๆนะคะ กิกกี้ก็ทดลองกับกวักมรกตค่ะ ก็ได้ผลประมาณนี้นะคะ ซึ่งจากการประเมินด้วยตนเองนะคะ เพื่อนๆคนอื่นอาจจะปลูกแล้วต้นใหญ่ใบโตกิกกี้ก็ไม่มั่นใจค่ะ แต่สำหรับกิกกี้กิกกี้ใช้สูตร ดินปลูกสมัยใหม่เนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องหัวเนี่ยไม่ต้องพูดค่ะ จะดินปลูกแบบใหม่แบบเก่าหรือใช้ดินร่วนแบบบ้านๆเราเนี่ยก็ทำให้หัวใหญ่หัวโตนะคะ เพราะว่าอายุเขาได้เนี่ยก็จะ มีการเจริญเติบโตที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าที่กิกกี้หวังผลก็คือเรื่องของ ลำต้นเรื่องของใบนะคะ ต้องใหญ่ต้องใบโตนะคะ เราถึงจะโอเคกับสูตรดินปลูกที่เราจะใช้นะคะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะก็อยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะว่า ดินปลูกสูตรนี้ทำให้กวักมรกตต้นใหญ่ใบโตต้องลองนะคะ